รู้ไหมทำไมนายทุนน่ะมีแต่รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น ในขณะที่เจ้าของที่ดินที่มีทรัพย์สินเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวกันไปทีละคนทีละคนทีละคน จะบอกว่านี่คือธรรมชาติของกลไกของเศรษฐกิจเลยนะคะ ที่คนที่เขามีความรู้ความสามารถเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำเงินเพิ่มเพิ่มเพิ่มได้ ในขณะที่คนที่มีทรัพย์สินแต่ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถเนี่ยก็ได้แต่จนลงจนลงจนลงพัดอยากให้คุณเริ่มต้นใหม่ค่ะไม่ต้องเป็นเหยื่อของโครงสร้างเศรษฐกิจแบบนี้แล้วนะคะ วันนี้มาตั้งต้นใหม่เป็นเจ้าของโครงการขายที่เอาเงินมาต่อทุน แล้วไปเป็นนายทุนต่ออย่างนี้ดีกว่าไหมคะ อยากให้ส่งต่อความรู้นี้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานด้วย หลายคนค่ะ ไม่รู้จะส่งต่อยังไง ฉันซื้อที่ดินมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายทุกบาททุกสตางค์ฉันอดออมประหยัดมา แต่สุดท้ายลูกหลานผลาญหมด ก็เพราะอะไรคะ เพราะไม่มีความรู้ค่ะ มองเห็นช่องทางนี้เป็นธุรกิจที่จะส่งต่อให้ลูกหลาน ติดต่อทางเรามาได้เลยนะคะ พัฒน์ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็บริหารจัดตั้งโครงการให้ค่ะ